หลังดังชั่วข้ามคืน พอร์สวง Yes I Did จ่อโดนฟ้องขอยกเลิกสัญญารับงานเอง กลายเป็นเรื่องราวฟ้องร้องสำหรับพอร์ส - นรากร อิสระวรางกูล นักร้องนำวงดนตรีวัยรุ่นเปิดหมวกที่ดังในชั่วข้ามคืน อย่างวง Yes I Did จ่อโดนฟ้องหลังจากผู้ปกครองเข้ามาเจรจาขอยกเลิกสัญญากลางคัน หลังเซ็นสัญญามากว่า 1 ปี และรับงานโดยไม่แจ้งทางต้นสังกัด โดยเพจ The Guitar Mag เผยข้อมูลกับทางต้นสังกัดได้ความว่าก่อนหน้านี้ทางผู้ปกครองของพอร์ส - นรากร อิสระวรางกูล ได้เข้ามาขอเซ็นสัญญากับทาง EXP Entertainment เพื่อที่จะเป็นศิลปิน และขออนุญาตเล่นเปิดหมวกหารายได้ควบคู่ไปด้วย ซึ่งทาง EXP Entertainment ยินยอมให้ เนื่องจากเป็นการหารายได้ของตัวพอร์สเอง โดยไม่มีการเข้าไปยุ่งในส่วนนี้แต่อย่างใด นอกจากนี้ทาง EXP Entertainment ได้มีการสร้างคอนเทนต์ของพอร์สรวมกับศิลปินคนอื่นๆ มาโดยตลอด พร้อมเตรียมแผนออกซิงเกิลเดี่ยว และมีการดำเนินงานไปแล้ว 90% โดยมี plan ที่จะปล่อยในเดือนสิงหาคม 2565 แต่ทางพอร์สที่ไปเล่นเปิดหมวก และมีกระแสในโซเชียล ช่วงต้นเดือนมิถุนายน 2565 ที่ผ่านมาทำให้ผู้ปกครองของพอร์สติดต่อขอยกเลิกสัญญา และได้เข้ามาพูดคุยกับทีมผู้บริหาร EXP Entertainment โดยการเจรจาณวันที่ 21 มิถุนายน 2565 จบลงด้วยการที่ทาง EXP Entertainment ให้พอร์สได้ทำงานกับวง Yes Indeed ได้ แต่ต้องแจ้งเรื่องงานและคิวงานให้ทาง EXP Entertainment ทราบ เพราะยังมีแผนงานออกซิงเกิลเดี่ยวของพอร์สที่ทาง EXP Entertainment ได้ดำเนินการไปแล้ว ซึ่งวันต่อมาทางผู้ปกครองได้ติดต่อขอเข้ามาคุยกับผู้บริหารอีกครั้งในวันที่ 23 มิถุนายน 2565 โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะขอยกเลิกสัญญา ทั้งนี้ทาง EXP Entertainment ยังยืนยันเช่นเดิม เนื่องจากได้มีการทำงานในส่วนต่างๆ มาโดยตลอด และไม่อยากให้เกิดการฟ้องร้องเกิดขึ้น ซึ่งผู้ปกครองของพอร์สยังคงเพิกเฉย จงใจทำผิดสัญญา ยังรับงานจ้างเอง โดยไม่แจ้งให้ทางต้นสังกัดทราบ บีบให้ทางบริษัทจำต้องดำเนินการตามกฎหมาย